สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พีพนาพงไพรครับ ก็ได้ เดินทางมาจังหวัดตราดนะครับเนื่องในวาระ เทศกาลสงกรานต์นะครับ ถนนตรงนี้ครับก็เป็นเส้น เขาเรียกว่าถนน ไอ ออกจากจันทบุรีมาถึงไอ อำเภอขลุงนะครับเพื่อนๆอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยก็ปิดถนนเล่นกันนะครับวันนี้ วันที่10อะไรนะวันที่15ป่ะเพื่อน ผู้ผิดก็ขออภัยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ เทศกาลวันสงกรานต์นะครับ จังหวัดตราดนะครับเพื่อนๆจังหวัดตราดนะครับออกจากจันทบุรีมาอำเภอขลุงอำเภอขลุงเนี่ยก็ขึ้นกับจังหวัด จังหวัดจันทบุรีครับเพื่อนๆจังหวัดจันทบุรีครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเพื่อนๆ บริเวณนี้ครับ ก็มีการเกิดเหตุนะครับมีเกิดเหตุแล้วก็มี รถนะครับเพื่อนๆมีรถ ชน ผู้คนที่ข้ามถนนนะครับเพื่อนบริเวณนี้ครับ เนี่ย นะครับก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ที่การสงกรานต์นี้เราก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆ เพราะว่า มัน เป็นอะไรที่ว่า ก็คืออยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เพื่อนคนไหนที่เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่า พักผ่อนแล้วก็กลับบ้านหรือว่า ออกไปทำงานก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปกลับบ้านก็เดินทางสวัสดิภาพมีความปลอดภัยนะครับโชคดีทุกคนในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับพีพงไพรก็ได้มาทำคลิปวิดีโอนะครับ มาให้เพื่อนได้เห็นกัน หนึ่งคลิปครับพอดี เนี่ยบริเวณนี้ก็เพื่อนพอดีก็เลยขับรถผ่านมาครับ ก็เป็นถนนเล่นครับเป็นถนนเล่น พีพงไพรเองก็ จอดดูนะครับจอดดู ผู้คนที่เล่นสงกรานต์ที่นี่นะครับบริเวณนี้ครับ อย่างที่เห็นครับเพื่อนเดี๋ยวพี่ยังพายจะ หันกล้องหน่อยครับเพื่อน ก็ เดี๋ยวเดินไปครับเพื่อนเดินไปครับ บริเวณนี้ครับเพื่อน อุบัติเหตุเกิดนะครับเนี่ย ซึ่ง ไม่มีนักข่าวเลยนะครับมาทำข่าวที่นี่ ใครเองก็ได้เห็นภาพนะครับเป็นชาวต่างชาติครับที่เกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนบริเวณนี้ครับ เพื่อน เนี่ยครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับเพื่อน ตรงนี้ครับเหตุเกิดครับเหตุเกิดครับ เดี๋ยวพี่น้องไปจะหันกล้องครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกันบรรยากาศที่นี่ด้วยแล้วก็ให้เห็นที่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับเพื่อน นี่ครับบริเวณนี้ครับ เมื่อสักครู่นี้ครับนี่เพื่อนครับเพื่อนๆเราก็ เห็นแล้วก็สงสารนะเกิดความสงสาร เพื่อนร่วมด้วยกันน่าจะเป็นชาวต่างชาติครับ เนี่ยครับบริเวณนี้ครับเหตุเกิดครับไปเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับเจ้าที่เขาก็ เอาสีมาทำเป็นรูปนะครับมาพ่น เป็นรูปว่า คน ที่เกิดอุบัติเหตุตรงนี้ก็เป็นรูปคนที่เสียชีวิตนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็สนุกครับ สนุกครับที่การสงกรานต์นี้ พอเพียงไทยเองก็ มาไลฟ์สดนะครับถ่ายคลิปดูให้เห็นกันครับ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับเทศกาลสงกรานต์ครับ เพื่อน นี่ครับที่เห็นครับ น้องก็เล่นกันสนุกสนานครับ นี่ครับ เป็นถนนเล่นครับ วันนี้วันที่อะไรเอ่ย วันที่15นะครับเพื่อน ปิดถนนเล่นปิดถนนเล่นเลยที่ผมนะครับ เพื่อนไทยจะเดินไปนะครับเดินไปข้างในครับเพื่อน ไลฟ์สดครับถ่ายทอดสดครับ ของน้องก็เล่นสนุกสนานครับเทศกาลสงกรานต์ครับ ที่เห็นครับ บรรยากาศที่นี่ก็เป็นอย่างที่เห็นครับบรรยากาศถนนคนเดินนะครับ เป็นประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆถนนคนเดินครับ
อย่ามาพูดก่อนบัว
ครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อนคนไหนที่ กลับบ้านขอให้เดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพทุกคนเลยนะครับ ก็ ไปเที่ยวไทยเองเนี่ยถ่ายทอดไปสักพักหนึ่งครับ ไปถึงฝั่งโน้นครับ เพื่อนได้เห็นกันครับ ครับ ก็มีเพื่อนทุกคนนะครับนี่ เดินตามสนุกสนานน้องๆก็เดินมาครับสาวๆก็น่ารักดีเหมือนกันนะครับเพื่อน ครับเดี๋ยวเพื่อนไฟจะหันกล้องนะครับเพื่อน เพื่อนไฟกลับกล้องสักนิดนะครับ อะไรเอ่ยเดี๋ยวพี่ไฟจะ กลับกล้องสักหน่อยนะครับเพื่อน โอเคนะครับ โอเคครับเพื่อนๆพี่ไฟกลับกล้องแล้วครับ ให้เห็นกันเพื่อการสงกรานต์ อำเภอขลุงจังหวัดกาญจนบุรีครับเพื่อนปิดถนนเล่นครับ ครับ ก็ นี่ครับบรรยากาศที่นี่ครับ เพื่อนไทยเองก็ผ่านมานะครับเดี๋ยวก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเพียงไทยก็ จะไป เข้าป่านะครับพาเพื่อนไปเข้าป่าสำรวจป่าแล้วก็ให้ดูบรรยากาศ ช่วงนี้ก็ให้ดูบรรยากาศไอ้เทศกาลสงกรานต์ที่อำเภอขลุงครับปิดถนนเล่นครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวนี้เช้าเพียงไทยไปถึงบ้านแม่แล้วก็เพียงไทยก็จะ พักผ่อนสักพักแล้วก็จะเดินทาง พาเพื่อนไปสวนป่าด้วยกันที่จังหวัดตาก แล้วขอบพระทัดครับเพื่อน ขอบคุณครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆให้ชมกันครับ นี่หน้าเซเว่นครับ ก็ เล่นกันสนุกสนานครับเล่นตั้งแต่ช่วง บ่ายๆครับเพื่อนๆนี่ครับพี่ไพก็ พาเพื่อนออกจากตรงนี้นะครับ เดินไปสักพักหนึ่งนะเพื่อนไทยเนี่ย ข้ามถนนฝั่งโน้นครับก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปจังหวัดตราดด้วยกัน ก็ นี่ครับ น้องเขาเดินมาสนุกสนานครับเพื่อน ยังไงอยู่ เพียงพาจะข้ามถนนนะครับเพื่อน ถนนฝั่งนี้ครับ ก็ อย่างที่เห็นครับเพื่อนๆ มาสนุกสนานนะครับ ในการสงกรานต์วัน 2567ครับเพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวพี่ไพ จะขอเดินทางออกจากตรงนี้นะครับแล้วกลับไปที่จังหวัดตราดบ้านแม่ครับ แล้วก็จะทำ คลิปวิดีโอนำคลิปวิดีโอนี้ มาให้เพื่อนได้เห็นกัน ไปในช่องนะครับ ก็ คนไหนเดินทางขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับเพื่อนเพียงไพเองก็ หวังไว้ว่าปีใหม่นี้นะครับสงกรานต์ ของ คนไทยนะ หวังว่า ก็ขอให้สนุกกันเต็มที่นะครับหวังไว้ว่า อุบัติเหตุขอให้เกิดน้อยลงนะครับ safety แล้วก็ save ตัวเองให้ดีครับเพื่อนๆ เดินทางไปไหนก็ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยจงปลอดภัยไม่เจ็บ ไม่จนไม่ป่วยไม่ไข้แล้วก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนครับเพียงไทยเองก็ขออวยพรตรงนี้ให้ แก่เพียงไทยเองด้วยเดินทางปลอดภัย แล้วก็มาด้วยกับมอเตอร์ไซค์ครับคันเดิมครับใส่กันเก่งนะเพื่อน ใส่กันเก่งครับ น้อง ที่นะครับโอเคครับ ครับ
ครับผมครับโอเค
โอเคครับใจมากครับ นี่ครับเพื่อน น้องก็มาปะแป้งให้ครับ นี่ครับเพื่อน ก็อย่างที่เห็นครับปะแป้งให้เลย สนุกดีครับใหม่ปีนี้สงกรานต์ครับ โอเคครับเดี๋ยวเตรียมพาเดินทางออกที่ไปก็ กลับจังหวัดตราดแล้วก็เพื่อน สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบริเวณนี้ก็เป็น อีกจุดหนึ่งที่พี่พนาพงไพร689เนี่ยนะครับเพื่อนๆได้มา ถ่ายคลิปนะครับ เนื่องใน วาระเทศกาลสงกรานต์ 2507 เนาะ ครับ ก็มาให้ ดูบรรยากาศ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่อำเภอขลุงนะครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ บริเวณนี้นะครับเพื่อนๆบริเวณนี้ก็เป็น เขาเรียกว่า โรงเรียน ขลุงรัชดาภิเษกนะครับ โรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกนะครับเพื่อนๆอย่างที่เห็นป้ายนี้นะครับ นี่ครับ ก็เทศกาลสงกรานต์ก็เป็นไปด้วยดีครับมีความสนุกสนานแล้วก็รื่นเริง นะครับ บรรยากาศที่นี่ก็อย่างที่เห็นยามค่ำคืนนะครับ น่าจะเวลา ประมาณเท่าไหร่เอ่ยที่เพียงไพ ขอดูเวลาหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ประมาณ 22 นาฬิกากว่านะครับ บริเวณนี้ครับ ก็ ที่ยังเล่นก็เล่นกันอยู่นะครับที่จะกลับก็ทยอยกลับแล้วนะครับเพื่อนๆขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับน้องๆก็ อย่างที่เห็นนะครับ บรรยากาศภายในคลิปวิดีโอก็อย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆเพียงพายเองก็ได้เดินมาบริเวณนี้ครับ นี่ครับ ก็บรรยากาศเพื่อนๆอย่างที่เห็นนะครับก็สนุกสนานกันนะครับน้องๆก็สนุกสนานกันก็เล่นเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ ใครเองก็ผ่านมาก็เลย มาถ่ายวิดีโอก็เพื่อนได้เห็นกัน บริเวณนี้ก็เป็นร้านค้าเพื่อน ร้านค้าน้องๆก็สนุกสนานกันก็ขายของ บรรยากาศที่นี่ก็อย่างที่เห็นครับ นี่ครับก็ ภายในกล้องภายในช่องครับเพื่อน นี่ครับ อย่างที่เห็นครับ ภายกับกล้องนะครับเพื่อน ครับ เก็บบรรยากาศนะครับเพื่อนๆก่อนจะเที่ยวพายจะออกจากตรงนี้นะครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ บรรยากาศที่เห็นนะครับ ก็สนุกสนาน ร่วมกับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆกันนะครับตัวเองก็ เปียก พอเปียกอยู่นะครับ สาดแปะบ้างพอสาดเนี่ยน้ำมาลดมาสาดมาแล้วก็ เย็นฉ่ำนะครับ น้องเข้ามาปะแป้งทีมีพนาพงไพรด้วย ครับขอขอบคุณน้องเข้าไปแล้วก็ขอบใจเข้าไปนะครับ แล้วก็สนุกด้วยกันนะครับทำกิจกรรมร่วมกันให้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับบรรยากาศ เวลานี้ก็อย่างที่เห็นครับเพื่อนเรียงไฟก็ จะหยุดการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เดินออกจากนี้ไปนะครับให้ลงเหลือแต่สิ่งที่ดีๆนะครับเพื่อน
เรียวแรงของเรามีผู้คอยนั่งพักดีเอาหัวใจ
ก็เอาสิ่งดีๆเหล่านี้ กลับติดตัวไปสิ่งไม่ดีแล้วก็เอาทิ้งลงแม่น้ำไปนะครับ
ยังหากันไม่ได้
โอเคครับเพื่อน
แจกกันเจ้า
เรื่องไฟก็จะหยุดตรงนี้นะครับ
ไปที่พัทยาโค